แอคชั่นหายแล้วาลวางกันวางกันพี่เห็นไหมพี่เอายิ้มมันหวานคนทั้งหลังก็ได้กราบสวัสดีพี่นอ้องกองไฟเบอร์สุกุสกุลพี่น้องเจ้าขาตอนเช้ามาใส่บ้านพี่น้องเจ้าขาเนาะคนก็ยังสิบคนหลายคนยังเช้าอยู่เนาะบรรยาการแบบประมาณนี้เนะะาะใช้วิดีโอสมบูรณ์ใช่ยูทูบเบอร์ไปติดตามด้วยนะคะช่องพัชชาพาพื้น มาถ่าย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 บรรยากาศรวมๆกันจะประมาณนี้เนาะตอนเช้ากับสีรุ่นวายเจ้าหน่อยเนาะพี่น้องเจ้าขาหัวเตรียมเครื่องเตรียมของใส่บาเดี๋ยวยาคูกับซีมาเนาะใส่บาเศ้าเน้านี่ในครัว นี่ครัวมีอะไรคะคุณป้าเนื้อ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 สลับเปล่าทำเองเหระทำเอามาจากทุ่งสงนะจ๊ะเนี่ยน่ากินมากเลยขอไปกินหน่อยนะคะเอามาจากทุ่งสงนะจ๊ะเออมาแซบๆอันนี้ใช่ไหมนี่แหละสลับเปล่าอันนี้ไว้ใส่บาทเหรออันนี้หนูไม่เคยชอนพี่เอ๋ได้แล้วมั่งได้แล้วได้แล้ว นงเดี๋ยวค่อยสีส้มสลับเปล่าฝีมือคุณป้าให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่านะคะไม่ใช่คุณพี่เหรอจ๊ะอ้าวก็ต้องมีสักดิ์เป็นป้านะคะก็เป็นพี่ผัวนะคะรู้จักรู้เรื่องบอลอ่าอย่านีกระป๋าใหญ่เดี๋ยวนี้รู้จักบอลนี่้กระป๋ายใหญ่กำลังลวกผักอยู่เนี่ยเอากระป๋ายใหญ่อร่อยป่ะเอากระป๋ายใหญ่กินหน่อยอันนี้ปลากลางปลาน้อยปลาน้อยอันนี้ปลากลางโอ้นี่ป้าป้านี่ก็ป๋าอร่อยมากพี่น้องจ๋าอันนี้ปลากลง แป๊บานมันติดแผงงานหมโอ้ยน er ี่แต่มันติดแผงงามบ่ด้าเบิกกวอนใบใบพี่น้องจ๋าตอนนี้คนกำลังมาหลายพี่น้องจ๋าในงานก็ได้เนาะตอนนี้พาะกำลังให้สินให้พรแล้วก็สิได้ตักบาตรหยาดน้ำเนาะ บรรยากาศในงานกำรัรัวกับสิบประมาณนี้พี่น้องเจ้าขากันยังบริมีอย่างมากมายเนาะเดี๋ยวผาให้จินลิฟอแล้วก็สิแดงใส่บาตยายดน้ำเนาะจ้ามาบุญนากานเด้อพี่น้องเจ้าขาผู้ใดที่รับชมอยู่ก็ได้เนาะ

วุ่นวายแลู้ nice ้นเป็น hmm. ท uh ่จ huh. ริงมันก็ต้องแยกเป็นฝั่งยิ่งซ้ายซายฝั่งขวาอันนี้มัละว่ายไปมดพี่งายวาฝ่ายย่ายซ้าย่ายซ้ชยสายจายา้ยฝยายาานฝ่ั่าา่ายายิซายฝ่

มามุนทำกันพี่น้องเจา้าขากะจะวุ่นวายแต่เริ่พี่น้นอง <c oughs> อันนี้ก็จะปินอาหารผ่าแลาพระหารผ่าผ่าแล้วเมื่้่ารูปเดยจ้า <c oughs> นภภาาาาาาาววเเททกรขขสสะตัใส่บ้านแล้วแล้วก็บ่มีอย่างนาะพี่น้องเนาะใส่บ้านแล้วแล้วก็ย่อพระเข้าถวายพระเนาะแล้วก็แล้ววิธีเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้กับสิเก็บภาพไว้เท่านี้เด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะขอบว่าขอบใจเพื่อนสุกูสุคนติดตามเนี่ยชมเด้อจ้าพบกันคลิปใหม่เด้อจ้าฝากติดตามช่องพัชชาพาเพลินเด้อพี่น้องเจ้าค่ะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า 啊。